สวัสดีค่ะครูชวลิตและเพื่อนๆที่แวะเข้ามาดูนะคะ ดิฉันนางสาวพรทิพา สุวรรณรัตน์เลขที่ 15 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/5 วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ที่ดิฉันได้ไปศึกษามานะคะ ในหัวข้อเรื่อง วิวัฒนาการของศาสนาค่ะ และนี่คืออินโฟกราฟิกของเรานะคะ ไม่ว่าในสมัยใดนะคะ มนุษย์ยังต้องการใช้ชีวิตที่มีความสุข ปลอดภัย และใช้ชีวิตอย่างยืนยาวนะคะ จึงเป็นที่มาของการนับถือศาสนาค่ะ โดยมีวิวัฒนาการดังนี้ค่ะ 1นะคะ วิญญาณนิยม มนุษย์สมัยปฐมบัติยังมีประสบการณ์ชีวิตน้อย จึงคิดและเชื่อไปตามความรู้ของตน เมื่อเห็นสิ่งที่แปลกๆ ก็คิดว่ามีสิ่งลี้ลับอยู่ภายใน เรียกว่ามณะนะคะทำให้เกิดการนับถือมณะขึ้น ต่อมาจึงเกิดหมอผี ยุคที่หมอผีมีความสำคัญนะคะ คือสมัยมายา ต่อมามนุษย์เชื่อว่ามณะคือวิญญาณสิงสถิตอยู่ในทุกๆที่ จึงเกิดความเคารพนับถือขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ศาสนาปฐมภูมิที่มีการแสดงออกด้วยพิธีกรรมทางมายานะคะ 2นะคะ ธรรมชาติเทวานิยม มนุษย์เข้าใจว่าวิญญาณมีความศักดิ์สิทธิ์กว่ามนุษย์ จึงเรียกว่าเทวดาหรือเทพเจ้า ซึ่งจะสิงสถิตอยู่ในธรรมชาติทั่วไป และยังนับถือผู้ที่ตนเคารพ เช่น บิดามารดาปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าเมื่อตายไปก็จะกลายเป็นเทพเจ้า สิงสถิตอยู่ในที่ทั่วไป เช่น บ้านเรือนเรียกว่าผีบ้านผีเรือน เช่น ศาสนาปฐมภูมิที่เชื่อว่าวิญญาณแฝงอยู่ในที่ทั่วไป และมีอำนาจที่มีลักษณะเป็นบุคคล เช่นเจ้าที่ค่ะ 3นะคะ เทวานิยม มนุษย์บางพวกคิดว่าเทพเจ้าต่างๆ น่าจะมีฐานะสูงต่ำลดหลั่นอย่างมนุษย์ ทั้งจะมีเทพเจ้าสูงสุดดุจพระราชานะคะ บางคนคิดว่ามีเทพเจ้าสูงสุดหลายคน บางคนคิดว่ามี2คนนะคะ ฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายดี ฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายไม่ดีนะคะ และบางคนคิดว่ามีเพียงองค์เดียวนะคะ เช่น ศาสนาโบราณที่เชื่อเรื่องเทพเจ้าเป็นพหุเทวนิยม 4นะคะ อเทวานิยม มนุษย์บางคนมีความเห็นว่าเทพเจ้าสูงสุดไม่มีอยู่จริง เป็นเพียงมนุษย์คิดขึ้นมาเองนะคะ ความจริงคือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามปัจจัยนะคะสำหรับมนุษย์แล้วนะคะ กรรมมีความสำคัญที่สุด สามารถดลบันดาลให้ชีวิตเป็นไปอย่างไรก็ได้ เช่น ศาสนาโบราณ เพราะแทบไม่มีให้คนนับถือเทพเจ้า แล้วแต่หันไปเชื่อเรื่องของกรรมแทนนะคะ จบไปแล้วนะคะกับการนำเสนออินโฟกราฟิกของเราในหัวข้อวิวัฒนาการของศาสนานะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย